ณโอกาสนี้กระผมดรสุริยวุฒิบุญดี
เออคือแน่สี่ไหมเออ
นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ ประธานจัดงานแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านตลอดจนพี่น้องทุกท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยครับ
ได้ปะ
ก็ขอ
ว่ามีแบบ
นะครับอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
งั้นก็มีเสาคือ สองตัวสปอตไลท์มีอยู่แล้วไง
ได้รับสุขภาพอนามัยแข็งแรงได้บุญกุศลร่วมกันทุกคนและปลอดภัยกลับถึงเส้นชัยด้วยสวัสดิภาพขอบคุณมากครับ ได้เวลาแล้วขอเปิด การวิ่งการกุศลนะครับ
เปิดแฟลชนะครับดำ
สมัยแกงกองกลางนะคะ
ภาพประวัติศาสตร์ด้วยกัน
ได้เลยค่ะเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะคะเรามีการถ่ายทอด
ครู
สดนะคะพ่อสมานเชิญเลยค่ะ เรามีการถ่ายทอดสดนะคะลง ยูทูบ นะคะวันนี้มืออาชีพมาถ่ายทำเองเลยนะคะ อ่า กล้องพร้อมแล้วใช่ไหมคะโอเค อ่า ขอเรียนเชิญท่านดรสุริยวุฒิบุรีนะคะผอ.โรงเรียนผู้สูงอายุและผู้ไกล่เกลี่ยประนีประนอมคดีประจำศาลนางรองนะคะที่เป็นเกียรติให้เกียรติหมู่บ้านของเรามาเปิดงานโคกลอยรันในวันนี้ขอเรียนเชิญท่านดรตัดริบบิ้นเปิดงานได้เลยค่ะ
พวกเราจับจับเลยครับเอาจับมามาขยับมาครับ
ขยับจับริบบิ้นด้วยกันค่ะขยับจับผู้ใหญ่สืบผู้ใหญ่สุเนศคะจับริบบิ้นเลยค่ะจับริบบิ้นเลย
อ่า จับริบบิ้นด้วยกันครับ จับ โดยนับเลย
อ้าว หนึ่งสอง สาม อ่าจุดพลุได้เลยค่ะ ช่วยจุดได้เลยนะคะ
แซงไปนิ่มๆจะได้ภาพสวยๆแซงไปเลยแซงไปเลย
มันได้บอลอยู่ลงสมบูรณ์เนี่ย ก็ว่าต้องออกไปนู่นก่อนแล้ว ไว้ ผู้ช่วยเมื่อยไหมมันนั่งหนาวะ บ่ไหวหรอกวะ นายคนตีนบวมดิ
สู้สู้สู้ สู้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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายยาวไป
ตามแผนที่เลยครับ
โอเคโอเค
คุณจะไปนอกพื้นที่พี่ครับผมครับผมเด็ก สู้ครับ ชูนิ้วหน่อยครับชูนิ้วหน่อยชูนิ้วต่อกล้องหน่อย สู้สู้
เบอร์หนึ่งสอง
ไปอีกเร็วกว่านี้ มันใช่ไหมนะ แน่แน่ ได้
อ่าทางสบายอยู่เด้อไปน้ำนะ
แซงไป
อ่าสู้จู้จู้
อือฮึ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ